สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร DIY นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้เริ่มคลุมฟางนะครับ เนื่องจากว่าบ่อซีเมนต์นะครับ เมื่อเจออากาศร้อนนะครับ หน้าดินเขาจะแห้งนะครับ ผมก็เลยใช้ฟางในการห่มหน้าดินนะครับ โดยนะครับ เราก็ไม่ใช้เยอะนะครับ ใช้บางๆก็พอนะครับในการห่มฟางนะครับ เพื่อให้หน้าดินมีความชุ่มชื่นนะครับ ตลอดเวลานะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ อ่า นี่ครับ นี่คือผลองุ่นครับนี่ อันนี้ก็คือแบล็คโอปอครับกำลังเป็นช่ออยู่เลยครับนี่ครับแบล็คโอปอนะครับ อืมแบล็คโอปอครับนี่ นี่ครับ ช่อกำลังสวยงามครับ เราก็จะใส่ไปทุกบ่อนะครับ เพื่อให้ความชุ่มชื่นนะครับ ครับ โอเค นี่เจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนอะตอมฟาร์มนะครับ
อะตอมคันนะ
อ่า นี่ครับ นี่แบล็คเบอรี่ครับ แบล็คเบอรี่ครับ ผมเริ่มทำกิ่งตอนแล้วนะครับ เริ่มทำกิ่งตอนแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะมีคลิปการทำการตอนแบล็คเบอรี่นะครับ ง่ายๆครับ ตอนง่ายมากเลยครับแบล็คเบอรี่นะครับ เราก็สร้างมูลค่านะครับ จากต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราสามารถตอนนะครับนี่ต้นที่มีดอกมีผลนะครับ เราก็สามารถตอนได้นะครับอ่าตอนได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ตอนไว้เยอะเลยครับนี่เนื้อกิ่งตอนนั้นครับ ผมตอนตั้งแต่ตีห้านะครับเมื่อเช้าตอนตีห้าเลย ตอนไว้บานเลยนะครับ เราไว้จำหน่ายใน Shopee บ้างในเพจใน Facebook บ้างครับ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับนี่อ่าแบล็คเบอรี่นะครับตอนไว้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนแบล็คเบอรี่ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ